โอเคครับทีนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว เราก็กำลังเดินทางกลับกันนะครับตอนนี้
ไม่จริงๆอ่ะจริงๆมันเหลือที่อันนั้นอยู่
กำลังเดินทางกลับกันนะครับตอนนี้ก็ มีแต่น้ำทั้งหมดเลยเนี่ย
บรรยากาศบ้านริมมูลนะครับ
น้ำหมดเลยฮะน้ำหมดเลย เป็นน้ำทั้งหมดเลยนะเนี่ย
บดน้ำรถก็ดูดีนะบ้านริมแม่น้ำเลยบดน้ำขึ้นนี่เรียบร้อย
น้ำหมดเลย
เราจะได้กลับไปพักผ่อนกัน
เราก็จะได้ ถือว่าเสร็จภารกิจแล้ววันนี้ ครับถือว่าเสร็จแล้วเสร็จภารกิจแล้ว
ไม่ได้
โอเคนะครับโอเคกำลังกลับกันแล้วตอนนี้ คือสิ่งที่ได้จากการไปบริจาคของทุกครั้งนะครับผมรู้สึกว่า รู้สึกดีเพราะว่าทั้งผู้ให้และผู้รับ คือชาวบ้านที่รับเขาก็มีความสุขนะครับแล้วก็ดี วันนี้เราก็ได้เจอเราวันนี้เราได้เจอใครนะเจอพี่ไทยใช่ไหมครับวันนี้ พี่ไทยนะครับแต่ว่าลำเราทักพี่บินทั้งลำเลยครับ ใช่ไหมเขาก็โอเคครับ แกก็ทักแล้วก็แกก็ยิ้มมาครับจริงๆก็งงๆกัน
ยิ้มแบบแง่
ใช่ ใช่ครับโอเคตามนั้น โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไปนะครับ ตอนนี้คือเราก็กำลังกลับแล้ว ก็จะกลับเข้าสู่ที่ตั้งของเราแล้ว ถือว่าค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะไกลอยู่ ถือว่าไกลฮะถือว่าค่อนข้างไกล ครับ นี่เรือของเรานี่ก็มีหนูน้อยแท้มีหนูน้อยคนหนึ่งด้วย นี่ยิ้มสวยเลยนะยิ้มสวยด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอเคค่ะ
วันนี้ป๊าป๊าพามาลดน้ำหนัก
โอเคครับโอเค ก็ถือว่าทุกภารกิจผ่านไปด้วยความราบรื่นนะครับไม่มีใครบาดเจ็บแล้วก็ ไม่มีใครเป็นอะไร แต่ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ผมจ่าสิบเอกรัตนันธานีนะครับ นักข่าวจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่56สายทหารครับ
อันมานี่มีจากมาจากศรีสะเกษเนี่ย
ขอบคุณครับ